ฉลาดนะ
อยู่ในกรงมันไม่ขี้นั่นน่ะพอจับอุ้มออกมามันขี้เลย
โอ้
ร้องทั้งคืนไม่ยอมขี้ อ่ะเพิ่มพลังเร็วโอทู มาเอามามันจะเพิ่มพลังแล้วเร็ว
เพิ่มพลัง
เพิ่มพลังเพิ่มพลัง
เก่งยังเรา เราเพิ่มพลังโอ้
เพิ่มพลัง
โหอร่อย
ไปจัดการ
มันไข่อร่อย
จัดการเจ็ดคองเพิ่มพลังแล้วจัดการเจ็ดคองเลย โอ้โห ขอโทษครับก่อน โทษครับ
หอมหอมเจ็ดทองก่อนหอม
โทษครับดูมันดูมัน
หอมเจ็ดทองก่อนอ่ะหอมเจ็ดทองหอมหอมหอมเจ็ด
จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บเออบัวทองแล้ว ไลฟ์เสร็จยัง
โหลดแล้ว
ได้ยัง ฮะ
ไม่มีแผ่น
ขอชอบ
อ้าวไม่มีแผ่น
โหลดมาแล้ว
ต้องซื้อแผ่นตัวไหนอ่ะ
ก็เครื่องนี้มันใส่มันเสียบแฟลชไดรฟ์นะเสียบพวกแฟลชไดรฟ์ได้ไหม
ได้
ก็ใส่แฟลชไดรฟ์เดี๋ยวแล้วก็เสียบเสียบใส่เครื่องแล้วก็ดู
อืม
เปิดผ่านแฟลชไดรฟ์อ่ะ โหลดเสร็จแล้วหนังสั้นมากเลยชั่วโมงยี่สิบ
เดี๋ยว เข้า Google แล้วก็พิมพ์ชื่อเรื่องเลยเหรอ
โอ้โหเพิ่มพลังครับ
พอมีเว็บแล้ว
เว็บอะไรอ่ะชื่อเว็บ
เดี๋ยวส่งเว็บให้
โอ้โหเพิ่มพลังมันบอกเพิ่มพลังครับโอ้โหเพิ่มพลังครับมันบอกเพิ่มพลัง
เออ
โหลดแล้วก็ใส่แฟลชไดรฟ์อ่ะ
เออ
อ่าเดี๋ยวหมดแล้วมาเพิ่มพลังนะเดี๋ยวหมดแล้วมาเพิ่มพลังนะ
มาเลย โอ ทู มา โอ ทู เนี่ยมันชอบวิ่งตามขาเนี่ย
เอาเร็วมาเพิ่มพลังเร็ว เออโอ้โหเก่งจังเลย
โอ้ยโอ้ยค่อยๆวิ่งค่อยๆวิ่ง
โอ้ วันนี้เพิ่มพลังเก่งจังเลยแหมวันนี้เพิ่มพลังเก่งจังเลย โอ้ยวันนี้โอทูเก่งจังเลยเพิ่มพลังด้วย
อืม
เก่ง
โอ้ มีพลังแล้ว จัดการตั้งตั้ง
หมดแล้วมาเพิ่มพลังนะ นะหมดมาเพิ่มพลังนะ
ไป เดี๋ยวกินเก่งกินเก่ง
อืมเก่งอ่ะดูเอาเองดูเอาเอง
เบนฟิตเบนฟิต
เออดูเอาเอง อืมหมดยังหมดแล้วยัง โอ้
เพิ่มพลัง
โอ้โหวันนี้ทำไมเก่งจังเลยโอ้โหวันนี้หนูเก่งจังเลย
อืมมีของเล่นไงเล่นกับหมาด้วยเอา เอาเร็วไป วิ่งจนเหนื่อยแล้วไป
หิวแล้ว
<laughs> ตังตังวิ่งเนี่ย
มันเพิ่งกินมาเมื่อวานวันนี้ข้าว